อนุญาตครับพี่ชอต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่เชษพี่ชอตครับวันนี้ได้เลิกบวงสรวงกันแล้วท่านขุนที่สวยที่สุดในโลก
ค่ะ
อืม
ก็หลายๆคนงง
เติมในโลกให้เลยเหรอครับ
ตื่นเต้นมากในโลกเลย
อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าก็สวยที่สุดแล้ว
ยังไม่ถึงแต่ แต่ผมใกล้แล้วผมใกล้แล้ว
หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ วันนี้เพิ่งบวงสรวง ค่ะ เลิกสะดวกค่ะ เลิกเลิกดีคือเลิกสะดวกค่ะ วันนี้เราก็ได้เลิกบวงสรวงสำหรับซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ บวงแป๊บเดี๋ยวก็จะได้ดูกันแล้วค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วพี่ชอต
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะค่ะ
เป็นเป็นไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้พี่เชษ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไว้ว่า ความตั้งใจคือไม่จะไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องพีเรียด จะไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องผี แต่ปีนี้ได้ทำครบเลยค่ะ ทั้งพีเรียดทั้งผีเลย <laughs> ก็ก็ดีค่ะ ยินดีค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราใช้เวลามาเป็นปีเนาะตั้งแต่วันที่มีการแถลงข่าวออกไปจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ก็เป็นปีแล้ว ก็หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นก็ทุกคนก็ทุกฝ่ายก็ตั้งใจกันเต็มที่ในการที่อยากจะทำให้ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดเป็นซีรีส์ที่สนุกสำหรับทุกคนค่ะ
สำหรับพีเรียดเรื่องนี้มันเป็นยังไงพี่ชอตมันย้อนไปในยุคไหนอะไรยังไงนะ
เราเราเราบอกว่าเขาเราดัดแปลงมานะคะจากจากเรื่องในเว็บตูนก็คือเราไม่ได้ใช้ location ว่าเป็นในประเทศไทยหรือในปีพศไหน แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเมืองสมมุติเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเอกของเรื่องคือตัวท่านขุนเขามีโอกาสได้แบบย้อนในอดีตกลับไป เราก็ไปพบเจอเรื่องราวในอดีตที่เขาต้องไปพยายามแก้ไข ก็สิ่งสำคัญที่สุดประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คงเป็นเรื่องเป็นเรื่องของเอ่อการยอมรับและความเท่าเทียม ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่มาในยุคสมัยที่เราเพิ่งจะเปิดกันอย่างเต็มที่ในเรื่องความเท่าเทียมของเพศด้วย เราคุยกันว่าเรื่องราวของความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ทุกคนก็มีหัวใจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรักได้เท่าๆกันค่ะ เราเขาจะถามว่าทำไมถึงแคสนี้คะ
ไม่ละเขาเปลี่ยนคำถามละ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเรื่อง cast ไม่ต้องถามเพราะเหมาะสมที่สุด
อ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวงั้นถามเรื่อง production แล้วกันพี่เอ๋ production เรื่องนี้เป็นไงฮะ
ครับ
production เกินเลย
เห็นบอกว่าสถานนู้นสถานที่อะไรเป็น
production เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้พี่โอตอบดีกว่า
อ่ะพี่โอตอบใช่ไหม
เหมือนโดนหลอกมา
production เกินเลยค่ะ
โอเค ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้สาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนจะเป็น comedy นะครับ แต่ว่าในเรื่องราวของตัวปริ้นเองซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ในยุคปัจจุบันเนี้ยครับ ที่จะต้องแบบว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วต้องย้อนกลับไปในยุคอดีต ซึ่งไปโผล่ในร่างของขุนวรเดชซึ่งก็คือท่านขุนนั่นเองนะครับ แล้วก็ มันคือการผจญภัยของคนคนหนึ่งที่ที่ต้อง ต้องตามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา รวมไปถึงเรื่องราวที่เขาพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ชายต่างๆที่ผ่านเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาแบบต้องกลับไปสู่ยุคนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้สนุกสนานกันกับการผจญภัยของของขุนวรเดชครับผม
ได้ค่ะ
ท่านขุนค่ะ
เชิญค่ะ
ท่านขุนมาเลย เป็นไงคะเรื่องนี้ก็คือในเรื่องก็คือไม่ได้ต่อเล็บในเรื่องต่อเล็บเลย
ในเรื่องไม่ได้ต่อเล็บเลยเขาต้องไปเอาเล็บออกเพราะว่าแบบด้วยความที่พอย้อนอดีตไปก็จะไม่ได้มีเล็บเจล
เป็นไงคะเรื่องนี้แบบสุดๆไปเลยเห็นว่าทำการบ้าน
ค่อนข้างยากเพราะว่า character มันค่อนข้างห่างไกล ก็เลยแบบตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือแบบ ได้ให้พี่โอช่วยไว้นะคะ
เป็นไงคะสำหรับเรามันยากง่ายแค่ไหนหรือว่าแบบ สุดๆไปเลย
จริงๆต้องบอกว่ายากมากครับ เพราะว่าเออมันเหมือนเป็นทั้งสอง character ด้วย ไม่ได้เป็น character เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการแบบแบ่ง character ให้ชัดด้วยอะไรเงี้ยก็มีไปเรียนการแสดงเพิ่มก่อนที่จะมาเข้าเวิร์กช็อปเพื่อให้การทำงานมันแบบไหลลื่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนแบบตอนถ่ายต้องบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย ให้ที่สุดอันดับหนึ่งในชีวิต เรื่องความร้อนให้อันดับหนึ่งความเหนื่อยให้อันดับหนึ่งความตื่นเช้าคือให้อันดับหนึ่ง คือ ความไม่สบายทั้งหลายที่อยู่ที่เรื่องนี้ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มีเลยคือความสุขที่มีเยอะมากๆ ก็เลยทำให้ผ่านพ้นมาได้
แล้วความความสวยอะคะเรื่องนี้อันดับหนึ่ง
ความสวยมันมันเห็นเห็นกันอยู่แล้วไฟสาดมันแน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
ให้ให้เราพูดดีไหม
โอเค
วันนี้สวยนะ
ให้ผู้ชายพูดแล้วกัน
ความความสวยของเขาเป็นยังไงคะในเรื่อง
ก็สวยครับ สวยมาก โดยเฉพาะวันนี้ก็มาซะสวยเลยวันนี้แต่งหน้ามาแต่เช้าคนแรก
ไม่นะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
คือตื่นคือตื่นมาแล้วมันมันเป็นอย่างนี้เลย
คือในเรื่องในเรื่องต้องเห็นแล้ว stun เลยไหม
เขาต้อง stun ผมเหมือนกันนะครับ
โอเค
ใช่เขาก็ต้องเห็นผมแล้ว stun เหมือนกันแต่ผมเห็น
เหมือน เหมือนเหมือนใน teaser เลยเห็นแล้ว oh my god
แต่ในเรื่องคือต้องใส่ส้นสูงใส่ส้นสูง
เอาไปด้วยไหม
เอาไปด้วยไหม
เป็นความลับอยากให้เราติดตาม มันเป็นแบบกิมมิคมันเป็นไฮไลท์รองเท้าสีแดงที่ทุกคนแบบ ต้องแบบ พูดถึง
ปีนะ
ครับก็
ก็ยากสำหรับเรา
ก็ยอมรับเขาว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถ แล้วก็ ต้องปรับ character เยอะครับ พัฒนาตัวเองเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือเรื่องการแสดงหรือเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ที่ผ่านมามันคือความตั้งใจของเราบอกว่าแบบถ้ามีร้อยนี่เกิน
ก็ใส่ไปร้อยฮะมีทั้งร้อยใส่ไปร้อยครับ อยากให้ทุกคนรอติดตาม แต่ก็ได้พี่พี่พี่ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางพี่พี่ชอนหรือทางพี่ภูมิกับพี่โอ แล้วก็พี่พี่นักแสดงรุ่นใหญ่ที่คอยสอนอยู่ตลอดเวลาตอนที่อยู่ในกองครับ
จริงๆ character นี้มันค่อนข้างที่จะกดดันเราพอสมควรไหม
ก็กดดันครับ แต่ผมก็คิดว่าเป็นความท้าทาย แล้วก็คิดว่าเป็นถ้าผมทำได้ผมก็อาจจะมีโอกาสเติบโตในวงการบันเทิงครับ
character มันไม่เหมือนในชีวิตจริงเลยนะในเรื่อง
มันก็ไม่เหมือนหรอกครับ เพราะว่าในเรื่องมันก็คือเป็นนักรบเนาะเป็นผู้ชายตัวใหญ่มีรูปร่างกล้ามเนื้อล่ำผิวแทน ตัวจริงผมเองก็ก็เป็นคนตาตี๋อย่างที่ทุกคนทราบแหละครับแต่ก็พยายามปรับบุคลิกปรับ character ให้เข้ากับตัวตัวละครเต็มที่แหละครับ
เห็นว่าผิวนี่คือเราต้อง
ไปเข้าตู้อบฮะ
จะทำให้คล้
เข้าตู้อบมาแล้วก็แบบตอนก่อนออกกองก็จะแบบว่ามีการทานิดหน่อยครับ
ำแสดงว่ามีความ challenge เยอะเหมือนกันนะที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ฮะก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ พวกเราทำเต็มที่กันสุดๆครับ
พี่ป๊อปค่ะ
ก็ดี
ครับ
ครับผม
ในเรื่องนี้เป็นไงฮะเราสองคน
ยังไง
ครับ
เออ
อ่า
เราไม่ได้คู่กัน
ไม่รู้เลยครับ
ไม่ใช่ที่เอ็น
อ่ะไปเล่นด้วยอ่ะสามคนเนี่ย
เล่เธอสนิทกับบรรจงพี่ชายคุณเอาตรงกลางไหม
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเอสตาติคน
ครับ
อันนี้แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงฮะ
ครับในเรื่องบ๊อบรับบทเป็นบรรจงครับ ก็เรียกว่าเป็นนักปราชญ์เป็นเป็นคนมีความรู้เป็นเป็น leader ละกัน พอเราแบบมีเขาเรียกว่ากลุ่มสมาคม ที่มีภารกิจอะไรต้องทำสักอย่าง เราก็จะเป็นเหมือนคนที่คอยคอยใช้สมอง
อ่า
บรรจงเป็นสมองส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นแบบใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ character ที่ contrast กันเป็นสมองให้กับตัวเองเนี่ยแหละครับ ครับ
เป็นนักปราชญ์
ใช่ครับ
ปราชญ์ในเรื่อง
ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับข้างหลังไหมคะ
คือถ้าผมพูด detail มันก็จะเป็นการ spoil ไปเลย แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นภารกิจละกัน ที่แบบจะไปทำร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ซึ่งต้องไปดูเอา
ใช่ครับผมต้องไปรอติดตามกันครับ
ครับใดๆของลีก็รับบทเป็นเจดครับ ซึ่งตัวละครของเจดเนี่ยเปิดมาก็จะอยู่กับเปิดมาก็จะอยู่กับท่านขุนอยู่แล้วครับ แล้วก็ใดๆคือต้องรอติดตามว่าตัวเจดเนี่ยจะเป็นอะไรกันแน่ในตอนต่อไป ซึ่ง spoil ไว้ว่าตัวเจดเนี่ยเป็นทาสจงรักภักดีของท่านขุนไว้ละกัน เป็นทาสที่คอยสนับสนุนเจ้านายเรามากกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามไปเรื่อยๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
รอรอจับกินภาษาอีสาน
คือเจดจะเป็นตัวร้ายอีกแล้วเหรอ
เจดไม่เป็นตัวร้ายเลย ไม่มีร้ายเลย ดีทั้งนั้นปกป้องอย่างเดียวเลย เรื่องนี้ไม่ร้าย ครับ
มีมี challenge ไหม
มี challenge ไหม challenge เรื่อง ใดๆใดๆคือของหลักๆของลีน่าจะมีสองเรื่องเรื่องการพัฒนาบุคลิกของตัวเอง แล้วก็เรื่องของการฝึกภาษาไอฝึกภาษาอีสานใดๆคือ เวลาออกกองเนี่ยก่อนที่จะออกกองผมก็จะไปยิมก่อนทุกครั้งเพื่อที่จะเวลาออกกล้องอะไรเงี้ยมันจะได้ firm firm อะไรเงี้ยเรื่องภาษาอีสานก็เวลาที่จะออกกองเราก็จะถามพี่ๆถามน้องๆแล้วก็ถามแม่ๆที่แบบพูดอีสานได้ค่อยๆฝึก
ไปเล่นไปเล่น
น้องปันดาว
ค่ะ เมเล่รับบทเป็นปานดาวค่ะ เป็นน้องสาวของพี่บรรจงค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปในยุคนั้น ปกติเขาจะต้องเย็บปักถักร้อย แต่อันนี้ก็คือแบบสามารถไปสู้รบกับพวกผู้ชายได้ แล้วก็ปากก็คือจะแวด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 นิดนึง แล้วก็พี่ฉลาดก็เลยจะมีคำถามให้พี่ทุกทุก
พี่ก็เลยตอบคำถามทุกซีนเลย
ตอบยาวด้วย
ก็คือจะเป็นทำไมตลอดเรื่อง
ใช่จะจะทำไมใช่
อาจจะมีตีตีกันหน่อยอะไร
อาตีตีกับวรเดช
อาจจะมีตีตีกันหน่อย
ตีด้วยตีกับทุกคน
ตีกับทุกคน เออก็สนุกนะคะ
ใช่ค่ะเล่นแล้วก็สนุก
ในด้านหลัง
ครับเอตันครับรับบทเป็นพระเชยเชษครับก็เป็นน้องชายของหม่อมโกศลครับซึ่งตัวเชยเชษเนี่ยก็เป็นคนฉลาดแต่ว่าแบบเงียบๆแบบหมายถึงว่าแบบฉลาดแต่ว่าเก็บเงียบไม่แบบไม่ให้ใครรู้อะไรอย่างนี้ ก็ในการทำงานของกองนี้เรียกได้ว่าครบทุกรสจริงๆครับทั้งแบบทั้งความสุขทั้ง เหนื่อยทั้งอะไรมันครบรสจริงๆครับขอบคุณพี่พี่ชอตที่ให้ได้รับโอกาสนี้ครับ
มันมีความยากขนาดไหนสำหรับเอสตันเรื่องนี้
อะไรนะครับ
มันพีเรียดมันมีความยากขนาดไหน
ผมรู้สึกว่ามันเป็นความยากสำหรับผมมากเพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้ว แล้วพอต้องไปพูดเป็นพีเรียดอีกก็ก็พูดไม่รู้เรื่องหนักเข้าไปอีกก็เรื่องนี้โดนพี่โอ๋บ่นบ่อยครับ
อ้าวฝั่งผู้ใหญ่บ้าง
นักแสดงวัยนักแสดงวัยรุ่น
คู่จิ้น
นักแสดงวัยรุ่น
ฝั่งผู้ใหญ่ค่ะ
อันนี้เรื่องนี้เป็นไงพี่ด้า
ก็มาร่วมร่วมแสดงกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราชอบอัปเดตเราคุยกับเด็กๆอะไรเงี้ยบรรยากาศในกองก็สนุกมาก พี่ปากเป็นยังไงบ้าง <laughs> อยู่กับเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เหมือนเหมือนได้เข้าห้องเรียนใหม่คลาสคลาสใหม่นะครับก็ปรับตัวแล้วก็ได้เห็นวิธีการ ทำงานของน้องๆก็เป็นอะไรที่มันทำให้เรา ไปกองแล้วไม่มีคำว่าง่วง
ใช่
ตื่นเต้นตลอดมีเรื่องให้ตื่นเต้นทั้งวัน
แบบกองนี้
ใช่ใช่
นี่นี่ทั้งหมดเลยพี่ อันนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกองนี้จะ energy เยอะ บางคนก็คือแบบวิดพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอเข้าฉาก
คือจริงๆที่เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานนะ
เหนื่อยจะเล่นค่ะ
เหนื่อยจากการเล่น
แล้วเราล่ะคะเป็น อะไรในกองสาย entertain
อันนี้จะสายเมาส์มอย สาย entertain น้องๆจะมาอัปเดตว่าช่วงนี้ข่าวบันเทิงมีอะไรบ้าง
เรื่องที่คุยจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับใน character เลย
ใช่ไม่เกี่ยวเลย อะไรอย่างเงี้ยจนผู้กำกับดุว่าอ่านบทบ้าง
สนุกนะในกองนี้
สนุกค่ะบรรยากาศสนุกมากค่ะ
ในเรื่องพี่ได้พี่ได้รับบทเป็นใครยังไง
รับบทก็คือเป็นผู้จัดการเอ่อของเอ่อ
ปริน
นะอ่านอ่านบทบ้างอ่านบทบ้างได้ได้
แต่ว่าเอ่อโอเค รับบทเป็นผู้จัดการของ Prince ค่ะ อันเนี้ยก็ต้องติดตามค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยผู้จัดการก็ตัวติดตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหม
ก็ ในเรื่องก็รับบทเป็นสมเด็จแสนยากรนะครับ เป็นตัวละครลับที่เรื่องนี้ขาดไม่ได้มันเป็น
ตัวสำคัญ
มันมันเป็นตัวละครลับตัวหนึ่งที่ที่ทำให้เกิดเรื่องราว แล้วก็เป็นการค้นหาคำตอบ แล้วก็ไปแก้แก้ในเรื่องที่ที่เขาคิดว่ามันสมควรจะเป็นของปรินซ์ครับ ก็แค่นั้นก็ก็ลองไปติดตามดูว่าตัวละครลับตัวเนี้ยมันมันจะมีกิมมิคกับเรื่องยังไงครับ
เชิญเลยค่ะ
ดูกันเมื่อไหร่ยังไงพี่ชวี
ได้ครับ
เรื่องวันที่ถามพี่เอสค่ะ
ดูเมื่อไหร่คะพี่เอสค่ะ
โอ้เร็วมากเลยครับ เดี๋ยวต้นเดือนนี้ก็ได้ดูกันแล้วครับ วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ครับผมทุกวันศุกร์นะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน ไอ ชี อี แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม ครับ เวลา ห้าทุ่มสิบห้าครับ
พูดถึงไอชีไอชีก็มา
อ่าไอชีก็มาทันที ต้องให้เขามาพูดเองแล้วล่ะ
เขาพูดถึงไอชีไอชี
ไม่ไม่ก่อนเลยเปิดได้เลยครับ เปิดได้เลยครับโอเค
เสร็จเข้ามาไอชีไงคะ
ไอชียังไงครับ
เชิญค่ะ
ดีใจดีใจดีใจเหมือนเดิม ดีใจได้มานำเสนอเรื่องนี้แบบ uncut ด้วยครับผมก็เออเหมือนที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าแบบจริงๆซีรีส์วายทุกเรื่องของบริษัทเชนสองห้าหกหนึ่งดู uncut version ได้ทางไอชีครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแบบภูมิใจมั่นใจ แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อกี้มีคนส่งสัญญาณมาว่าเฮ้ยเวลาเชน พี เอส พี่ชอตทำอะไรใหม่ๆ เรื่องนี้ก็เป็นแบบวายพีเรียดเรื่องแรกของบริษัทนี้ด้วยก็เป็นความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราน่าจะได้เจออะไรใหม่ๆไปด้วยกันนะครับเออตื่นเต้นตื่นเต้นไปด้วยกันตื่นเต้นไปด้วยกันพูดอะไรอีกไม่รู้เหมือนกันพี่ชอตโยนตรง
ตื่นเต้น
เวอร์ชัน uncut ในไอชีเป็นไงฮะ
ต้องแซ่บแน่นอน
สุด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 เติม วี ไอ พี รอได้เลย
เราต้องมาดูท่านขุนที่ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งแซ่บที่สุดในโลกจริงๆยังชอบคนนี้อยู่สวยที่สุดในโลกจริงๆใช่
อ่ะไม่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 ฝากมิวสิกวิดีโอหน่อยเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
เขาร้องเขาเป็นนักร้องด้วยนะคะ
วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ เพลงประกอบซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด ชื่อเพลงว่า This is me จะปล่อย Official Music Video ที่ช่อง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง กี่โมงนะ เวลาเดี๋ยวเราติดตามเราติดตามได้ที่ Change Music แล้วว่าเป็นตัวแม่ตัวมัม
วันนี้ร้องให้แล้วเหรอ แซ่บจริง
แต่ว่าแต่ว่าก่อนจะไปรับชมมิวสิกวิดีโอ
อุ๊ย
พรุ่งนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมพรุ่งนี้ครับหนึ่งทุ่ม ได้ดู Official Trailer ครับ ตัวเต็ม นะครับ หวังว่าหวังว่า ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ จะมอบความสุขนะครับ แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนมีความสุขจริง ๆ นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญจากเชนสองห้าหกหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็
แล้วก็วันที่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เราจะขาย แล้วบอกแล้วว่ามันจำยากมันเยอะมาก วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเราจะขายบัตรสำหรับรอบ first ค่ะ
First Premiere ครับผม
ค่ะซึ่งวันที่หนึ่งเราไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย
อ่า
ค่ะ ก็จะเป็นแบบไปดูรอบแรกพร้อมๆกัน แฟนคลับอย่าพลาดนะคะ เพราะว่า เตรียมตัวกันมาอย่างดีมากสำหรับวันนั้น
เตรียมกดบัตรนะครับ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ เวลา สิบ โมงตรงนะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
เราต้องการกำลังใจสูงมากค่ะไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ทุกคนที่นี่มาอยู่แล้ว
นะคะ
สำหรับเรื่องนี้ต้องการมากๆจริงๆ
ไม่เจอกันไม่เจอกัน
อยากอยากเราอยากเห็นคนดูของเรามากครับสำหรับท่านฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ อยากเห็นเราว่ามันน่าจะเป็นคนดูกลุ่มใหม่ ๆ นะครับ ที่ที่เราเชื่อว่ามันจะเปิดกว้างมากขึ้น เพราะว่าอย่างเรื่องราวของ ท่านขุนในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของความเท่าเทียมซึ่งตรงกับยุคปัจจุบัน แล้วก็เราเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจนะครับ ในความเท่าเทียมกันมากขึ้น รวมไปถึงมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะครับฝากติดตามด้วยครับ
เปิดต้อนรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับ